สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ พระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธีกล่าวไว้ว่า ชีวิตเราบางครั้งก็ควรทำตนเป็นคนหูตึงบ้างก็ดีเหมือนกัน เพราะคนที่อยากรู้อยากเห็นอยากฟังไปเสียทุกเรื่อง ยากจะหาความสุขสงบในชีวิต